สวัสดีครับ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้นะครับพี่บุญโชคขนาดแก้วมาจากปักใต้แถบจังหวัดตรัง แถบสงขลา
ครับ
นะครับ บ้านอยู่เพชรบุรี เป็นผู้บุกเบิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุลินทรีย์ อี เอ็ม ทั้งที่เป็นนักธุรกิจ
ผู้พันเฮด้วย
เป็นผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรม วันนี้ได้รับโจทย์จากคุณพิสุทิน ซึ่งอยู่ในเครือข่ายของพาราโดม ส่งน้องทั้งสองคน น้องบังหลี น้องแม็ก มาบริหารจัดการพื้นที่เกือบ สองพัน ไร่ เราไปเห็นต้นยางแค่แค่แกนๆ พร้อมกับความไม่สมบูรณ์ด้านน้ำ พี่บุญโชคก็เลยอาสามาจากปากใต้ พาน้องนุ่งนี่มาดู ดูแต่คลิปกับบอเสือ ก็ต้องมาดูของจริง เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมอยากจะบอกว่าทำอย่างไรให้ภาคเกษตรกรมีตังค์ สิ่งที่ผมทำมาทั้งชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุลินทรีย์เรื่อง อี เอ็ม และมีคำตอบในวันนี้ผมใช้เวลา สามสิบ ปี นี่คือสัจธรรมที่ผมประกาศให้โลกรู้ว่าสิ่งไหนที่ผมจับไม่ใช่เรื่องลวงโลก ต่อมาอีก ผมมาจับเรื่องน้ำเกิดเป็นตำนานธนาคารน้ำใต้ดินเกิดขึ้นในแผ่นดินอีสาน และก็ขยายทั่วประเทศ จุลินทรีย์ อี เอ็ม เกิดจากโรงเรียนน้ำดินวิทยาโรงเรียนเล็กๆขยายทั่วประเทศ
อืม
ผมมองเห็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนไงว่าทำไมถึงยากจนทำไมถึงยากจน ดังนั้นวันนี้เราจะตอบโจทย์สองเรื่องในพื้นที่ของพาราโดม
วานอนนิวาสครับ
อำเภอวานอนนิวาสเราจะวางแผนทั้งธนาคารน้ำใต้ดินสมบูรณ์ เราจะวางแผนทั้งเรื่องจุลินทรีย์ อี เอ็ม ทีนี้พอพูดเรื่องน้ำก็เศร้าใจก็เสียใจกับพี่น้องชาวอุบล ข้าวจมใต้น้ำ
อืม
อีกสองเดือน
แรง
อ่ะอีกสองสามเดือนเนี่ยเขาจะกินอะไรก่อน แล้วตอนนี้นะครับก็แสดงความเสียใจกับร้านดูโฮมร้านใหญ่นะหางใหญ่นะโฮมโปรโฮมมาร์ทเซ็นทรัล
อืม้ ที่อุบล
ที่อุบล จมอยู่ใต้น้ำระดับนี้ครับ
อืม
ผมบอกว่าไอ้หมื่นล้านนี่น้อยไป
อืม
แล้วเศรษฐกิจรายเล็กรายน้อยตอนนี้คือซบเซาเพราะวันนี้น้ำยังป้วนเปี้ยนอยู่กาฬสินธุ์
อืม ยังไม่ถึงอุบล
น้ำกำลังออกจากขอนแก่นอีกเดือนหนึ่งดูไม่จืดครับถ้าภาคธุรกิจดำเนินต่อไปไม่ได้ตอนนี้ผมช่วยคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานช่วยคุณคือฝนตกที่ไหนให้เก็บที่นั่นก็คือเติมน้ำลงในดินเติมน้ำลงในดินอย่าเอาน้ำจากสิบเก้าจังหวัดภาคอีสานไปที่อุบลเลยประมาณนั้นอยากจะในฐานะคุณพี่ส่งเสริมด้านนักธุรกิจคิดอย่างไรระหว่างเทคโนโลยี อี เอ็ม กับธนาคารน้ำใต้ดินจะเสริมภาคธุรกิจอย่างไรเชิญครับ
จริงๆพี่น้องชาวอุบลหรือพี่น้องภาคอีสานที่อยู่ทั้งฝั่งแม่น้ำมูลและแม่น้ำจากส่วนต้นน้ำก็ดีถึงส่วนปลายน้ำคือที่อุบลราชธานีวันนี้เรารอภาครัฐผมคิดว่าเหมือนคำพระอาจารย์เคยบอกว่าร้อยปีก็แก้ปัญหาไม่ได้และมีแต่จะเพิ่มปัญหาเพราะฉะนั้นผมอยากเชิญชวนพี่น้องภาคเอกชนตามที่ท่านอาจารย์โกวิทได้เอ่ยถึงเอ่ยนามไปแล้วพวกเหล่านั้นท่านลุกขึ้นเถิดท่านมาช่วยกันเพียงเล็กน้อยท่านไม่ต้องออกแรงท่านไม่ต้องออก ออกกำลังแต่ท่านช่วยสนับสนุนปัจจัยผมต้องบอกว่าอย่างนี้เพื่อที่จะให้ภาคเอกชนกลุ่มหนึ่งที่ปิดทองหลังพระ
อืม ครับ
ที่จะป้องกันน้ำท่วมน้ำแล้งไม่ให้เดือดร้อนทั่วประเทศเพราะถ้าเราไปคอยภาครัฐนั้นมันต้องเข้าตามแผนปีงบประมาณมันต้องไปตามระเบียบกฎเกณฑ์บางครั้งบางคนที่ไปทำแล้วอาจจะถูกเรื่องราวทำมาทั้งตลอดชีวิตรายการมาถูกกรรมการตรวจสอบว่ามันไม่ไปเป็นตามมาตรฐานแต่สิ่งเหล่านี้ที่ที่ทำนั้นมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ตรวจสอบได้ทั้งหมดผมก็เลยขอวิงวอนเหมือนกับวันนี้ที่ผมมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งที่พาหลานแม็กมาที่พาน้องหลีมาเพื่อให้เห็นกับตาตัวเองว่าวันนี้เราต้องเปลี่ยนเถอะถ้าเรายังยึดแบบเดิมว่าใส่ปุ๋ยปีหนึ่งเกือบสองล้านบาท
อืม
แต่ผลผลิตได้วันนี้ไปดูแล้วเนี่ยต้นยางเนี่ยยังไม่เท่าอายุสิบสี่ปีเนี่ยต้นยังไม่เท่าแขนเลยนะครับแล้วพอมาเจอของอาจารย์สะเอ็มเนี่ยต้นมันใหญ่ขนาดนี้ตัดไปอีกสามสิบปีห้าสิบปีจนอันนี้แหละคือที่เราจะสร้างไว้ให้กับลูกหลานนะครับไม่ใช่ว่าทำรุ่นเราและตัดโค่นในรุ่นเรา
อืม
หมดกันแล้วนะครับได้ตังค่าต้นไม้มาก็ แล้วก็ไม่ต้องรอเวลาครับตรงนี้เราทำได้เลยพี่น้องที่ดูคลิปนี้อยู่ผมอยากจะเชิญชวนให้ท่านเปลี่ยนเถอะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือคำว่าเปลี่ยนในที่นี้คือเปลี่ยนความคิดเดิมให้เปลี่ยนว่าวันนี้เราจะเลิกใช้เคมีเราหันมาใช้ในแนวทางของเกษตรอินทรีย์สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราได้เรื่องของสุขภาพมีเงินหมื่นล้านแสนล้านซื้อสุขภาพดีไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเราใช้จุลินทรีย์ในสวนวันนี้ไม่มีเคมีใดๆที่จะเข้ามาสัมผัสกับร่างกายเรา
ไม่มียุงด้วย
เราไม่กินแต่มันเข้าทางผิวหนังเข้าทางส่วนไหนเราไม่รู้แต่มันเกิดผลกระทบหลายโรคประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งคือโรคมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะแก้ล้างแผ่นดินของเราณวันนี้ท่านอาจารย์โกวิทก็ดีท่านอาจารย์สะเอ็มก็ดีนี่คือเป็นกูรูเป็นต้นแบบที่จะ
อืม
นำพาพวกเราไปในแนวทางที่ดีเราแค่เดินตามหลังไม่ต้องคิดล้ำหน้าครับเดินตามหลังเอาสิ่งที่ดีที่ท่านทำไปใช้เถอะครับผมมั่นใจผมเองก็ใช้อยู่คนหนึ่งครับแล้วผมพยายามเผยแพร่ด้วยครับขอบคุณครับ
อ้าวท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคารพครับอย่าลืมนะส่งชาวสวนยางที่ยากจนนะ มาอบรมกับผมผมจะอบรมให้ฟรีครับให้เขาโทรมาก่อนนะศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกสวนยางอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครถ้าชาวสวนได้ยางแบบนี้นะท่านพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีที่เคารพครับมันก็จะเป็นเหมือนกับท่านที่ว่ามั่งคั่งยั่งยืนอะไร
มั่นคง
มั่นคงเนี่ยมันตอบโจทย์ของท่านเลยครับอย่าลืมนะครับแล้วไม่ต้องไปขายยางพาราที่ดาวอังคารด้วยสวัสดีครับ
ครับ อยากจะกราบเรียนพี่น้องคนไทยทั่วประเทศว่าการที่จะให้รากหญ้ามั่นคง
ผมเอามาจากไหน มั่งคั่ง
จะต้องมีดินดีอาจารย์เจเอ็มย้ำยังไม่พอครับน้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งสองเรื่องมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของผมแล้ว ผมพยายามที่จะช่วยพี่น้องชาวไร่ชาวนาในภาพผิวเผิน แต่ความจริงแล้วผมช่วยพี่น้องภาคธุรกิจต่างหากถ้าระดับรากหญ้ามีตังมีตังมีตังเขาไม่เอาไปใช้ที่ไหนหรอกครับ ไม่ต้องเขาไม่ไม่ใช้ดาวอังคาร
มัน มันต้องปลูกบ้านใหม่
ใช่
มันต้องซื้อรถใหม่
ใช่
มันต้องซื้อนาฬิกาใส่ มันต้องซื้อทองให้เมียมันใส่
ใช่
มันต้องซื้ออาหารดีๆไปกิน
ใช่ โอเค
แล้วใครรวยอ่ะ
ก็นักธุรกิจแหละครับ ดังนั้นผมสงสารพี่น้องที่เป็นภาคธุรกิจ น้ำกำลังเต็มห้างระดับนี้ แล้วคนเป็นพันๆคนนะ ห้างใหญ่ ๆ ไม่รู้ว่าจะจะเริ่มรันงานเมื่อไหร่ เพราะน้ำยังอยู่ขอนแก่น โนรูผ่านไปแล้วประมาณ ยี่สิบห้า วัน น้ำก็ยังอยู่ขอนแก่น ถ้าคนขอนแก่นเก็บมันก็จบ
อืม
คนกาฬสินธุ์เก็บมันก็จบร้อยเอ็ดเก็บมันก็จบ มันไม่มาถึงยโสธรและไม่เข้าอุบล อันนี้ผมพูดแค่เส้นแม่น้ำชี แล้วเส้นแม่น้ำมูลจากโคราช ตอนนี้ก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ที่ศรีสะเกษอุบลปีนี้หนักมากครับ ผมอยากจะฝากพี่น้องภาคธุรกิจ พี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนาช่วยกันในวันนี้ พบกันโอกาสหน้าเมื่อชาติการ สวัสดีครับ